อันนี้นี่เนาะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย บ่เหลือเถียงกันนะ สุดท้ายท่านบ่ ทันเนาะเรือบ่ รับไปเลย มาแล้วมาแล้ว
ว่าขึ้นอยู่ขอนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้คุณไปที่เขาได้
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว สบายดี FC นะ
สบายดี
สบายดีเด้อผู้สาว เอาเขาเจ้ากดเขาเจ้าคอมเมนต์ตลอดเลยอยู่ใน วิว 50,000 โตเขาเจ้าคอมเมนต์ เครื่องมันก็แห้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เซ็ตเซ็ตคาหรือบ่คาเซ็ตเซ็ต เดี๋ยวนี้มันขึ้นข้างหนึ่งเห็นป่ะ โอ้ บ่เข้ามาขึ้นก็ได้เข้าทางนี้ก็ได้เห็นป่ะ อ้อเมา เออ เซ็ต โดดเลยแท้มาเลย เจ้าเลยซุ่มได้บ่ มาแล้วมาแ
ว่าขึ้นอยู่ขอนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ขึ้นไปที่เขาได้
มาแล้ว
เบิ่งเห็นคือสิเลิก
รถเวียดนั้นแห้งเลยรถเวียด
แม่นบ่ เออปีนบนสูงเลยไปทางเนาะ
วินนะค่ะ ค่าละวินนะ ใจใจ เซ็ตอยู่บ่ สมองบ่อยู่เลย
โอ้
เมื่อยขนาดใดเป็น
โอ้ ดึงนี่กูแห้ง
เออ
ดีเด็ดแน่
บ่ใครดอกสายนี่มันบ่ได้คือได้สายของเฮาแกใหม่นะ
แม่นล่ะ
อันนี้บ่ดีสายนี่ฮะ บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่ เวียดอะไร โอ้บ่อยู่เลย
อยู่แล้วนี่
เซ็ตรถจกไปดูเงากว่านี้ ครับ
ไม่ได้ขอบคุณนะ
อ๋อตาเขาถ่ายรูป
ไปติดตามไปเด้อไปติดตามไปเด้อ
ช่องใด
ฮะ YouTube เด้อ YouTube เด้อ
จะเมื่อละตัวนะ
เอาพี่ติดตามให้มาพี่ เจออีกแล้วเจออีกแล้วสบายดี FC นะ
สบายดี
สบายดีเด้อผู้สาว เอาเขาเจ้าคอมเมนต์ตลอดเลยจะได้ วิว50,000โตเขาเจ้าคอมเมนต์เจ้านะ
คุยตาม18,000เนาะ18,000หรือ20,000
ไม่ได้ตามเขาบอก แจ็ค18,000
3 มื้อเจอมา3 มื้อ สาวเฮโปนบ่
ไปเจ้าไอ้ลงอยู่ ติดตามเพื่อน300,000
แม่นบ่ มาไผอีกมื้อนี่ สามคนเอาเลย ไปต่อได้ติบัดซะ
เนาะ
เออ
มันให้ขึ้นรถกระป๋องเลยนะ ใช่
<laughs>
เบิ่งมันหิวขึ้นนั่น แบบปานนั้นเลย รถนั้นนี่สบายใจเลย
ไปต่อ ต่อไปต่อขึ้นต้นขึ้นมาเที่ยว น้องบัง
ใช่ไหมบ่ได้ใส่เลยเฮา
ยากใช่ไหมดังม่วน มันบ่ได้ยินเสียงรถมันอยู่ไกล
สลี
ใช่บ่
ปากบ่แดงบ่มีแห้งเดินเนาะ แม่นบ่ ปากบ่แดงบ่มีแห้งเดิน
<laughs> โอ้อยากเข้าอีเพิ่นก็ ให้หัวใจเข้าซะ <laughs> มีแต่คนหล่อเนาะ เนี่ย ถ่ายเลยถ่ายเลย
จับได้อยู่
มันคือบ่เหยียบลงว่ะ
ยึดลงกับโอ้แหละสมอมันดักอยู่แล้ว มันดักแต่ดินมันอ่อนแบบดินแบบนี้เด้
เหยียบลงเออ
ลงก็บ่ได้
บ่อยู่บ่อยู่ มันบ่ลง
บ่ลง ลงมันก็เจือนไปเลย
เออนี่แนวนี้ได้ เออขึ้นเหยียบเออ แนวนั้นแล้ว ฮะ ว่ามันบ่ดีดบ่ดีด อยู่เนี่ยเออไว้นั่นแหละ บ่อยู่ ใส่ตะพังนั่นแหละ เนาะ บ่อยู่ดอก
อยู่บ่อยู่บ่อยู่เขาใหญ่เขาใหญ่ขึ้นเลย
ทำบดตัวนี้บ่ได้เลยคืออยากมืดแล้วมัน สมอบ่คักบ่ได้ไรวะ
ดินมันจังบ่นั่น
สมอบ่คัก
เฮ้ยกรรมการเข้าไปทำไม
เอาลูก บ่อยู่
ไปแล้ว เบิดแหละ
เห็นบ่บ่อยู่นะ อันนี้นี่เนาะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย บ่เหลือเถียงกันนะ
ตัวท้ายท่านบ่
ทันเนาะเหลือบ่ รับไปเลย กดปั๊บมาแล้ว ชมอีก คุณสามพอดีเออ
หมดเวลา
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มารอแล้วมารอแล้ว โอ้เครื่องมันก็แห้งเลย แห้งเลย เบิ่งเสียงมันจะคืออะไรนะ
ซอยมันไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางเลยคนทาง
เซ็ตเซ็ตคาหรือบ่คาเซ็ตเซ็ต นี่มันขึ้นข้างหนึ่งเห็นป่ะ โอ้ บ่เข้ามาขึ้นก็ได้เข้าทางนี้ก็ได้เห็นป่ะ อ้อเมาเออ เซ็ต โดดเลยแท้มาเลย เซ็ต วินแท้ได้วินแท้ไปเลย วินเสียงเลย วินแล้ววินแล้ววันนี้วินแล้ววินหลัง นี่จะกุกไม่เลย ของเจ้าซุ่มแจ้งอยู่ข่อยมันไกลบ่ มามาล้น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  โอ้ยบ่เหลืออาจารย์ ฮัก ตกมันน้อยบ่
โอ้ยคนน่ะก็ใส่ได้บ่ครับ
ใส่กกน้อยเลยใส่กกใหญ่เลย เออกกใหญ่เลยแล้ว สิหมดเวลาแล้วติ ยัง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 
อย่าง อย่าง
ยังอยู่เลย
ยังไงได้
ฮะยังลาอยู่ยัง4 นาที คันวิ่นขึ้นวิ่นได้ผ่านได้นี่ใกล้ๆ
นี่ไรเป็นเรื่อง
ติดอีกแล้ว เว้นหน้าเลย เดี๋ยวมีอย่างครั้งหนึ่งมันวิทย์นะลื่นไปเลยนะความหมาย เด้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 วิทย์แล้ววิทย์แล้วไปเลยไปเลยไปหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้กระยุด โอ้ยไปใส่ก้อนแต่โดนก็ดี หมดเวลาแล้วเนาะ หมดเวลาแล้วออกเลยนะ ใช่
สิลงนี่เลยเด้
สิข้ามเลยไปจ้ะ ล้างรถเลย
ล่างเลยอะ
เออ แม่นเลย เขาก็คิดว่าอยู่นี่บ่สิบ่ค่าแหละ เทคนิคให้มันเนาะว่าซั่นซะ เทคนิคให้มันว่าซั่นซะ ไปพุ่นเลย ไปพุ่นเลย เออขี่ไปพุ่น
เที่ยวออกนี่แหละ
เออ
ตรงนี้
6 นาที 6 นาที 6 นาที สุดยอดสุดยอด สีมือ เออสีมือ สีมือแล้วสีมือ
นี่กับพันนั่นเลย
เออแต่เบิ่ง
นั่นได้
เขาสลายเขาไปนำลังเห็นป่ะเขาไปนำลังเขาเห็นนะ
น้องเวียดนามน้องเวียดนาม สุดยอดสุดยอด ไปฝากลูกเพจ